ที่สุดของเครื่องราง 5 สาย อำนาจ-เงินทอง โชคลาภ ป้องกันและเสน่ห์เมตตา หน้าที่นี้โควิด-19 ก็ยังระบาดไม่หยุดเศรษฐกิจก็ยังดิ่งเหวนอกจากจะต้องระวังตัวปิดแมสล้างมือ เว้นระยะห่างไม่ไปอยู่ในที่สุ่มเสี่ยงแล้ว อะไรดีที่ใครว่าดีก็ต้องหามาพกติดตัว เป็นการสร้างกำลังใจในการทำมาหากิน เดินสายทำบุญไหว้พระไหว้เจ้าช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุด ด้านจิวจักรพงศ์การสมพรสอดีตนักร้องฝาแฝดแจ็คจิว กูรูกุมารทองเครื่องรางของขลังก็ได้เผยถึงสุดยอดเครื่องรางทั้ง 5 สาย สายอำนาจบารมี สายเงินทอง สายโชคลาภ สายป้องกัน และสายเสน่ห์เมตตามหานิยม ที่ควรจะต้องพกติดตัวสู้เศรษฐกิจและโควิด พร้อมทั้งเผยเคล็ดลับการบูชา 1. เครื่องรางสายอำนาจบารมี ที่สุดของเครื่องรางสายบารมีคือครุฑ มีอำนาจสูงสุดเป็นสัญลักษณ์ประจำราชการ มีอำนาจบารมีคำสั่งต่างๆ ประกาศต่างๆ ใบที่ดิน ออกคำสั่งโยกย้ายแต่งตั้ง ออกประกาศพรกฉุกเฉิน หมายศาล เอกสารราชการก็จะมีครุฑ ครุฑแสดงถึงบารมีอำนาจ ครุฑคือความศักดิ์สิทธิ์บารมีอำนาจต้องทำตาม บ้านใครมีครุฑก็จะมีบารมีทรัพย์สมบัติ พลังงานที่เป็นพญาครุฑจะส่งเสริมการเงินการปกครอง เหมาะกับคนที่ทำธุรกิจขนาดใหญ่เป็นเจ้าของกิจการ หรือเหมาะกับเจ้าแม่เงินกู้ ทำงานเกี่ยวกับที่ดินค้าขายที่ดิน ต้องติดต่อราชการ ไม่เหมาะกับพ่อค้าแม่ค้าที่เปิดร้านขายของ เพราะจะมีบารมีเหนือลูกค้า ลูกค้าหนีหมด สำหรับครุฑหรือพญาครุฑคือสัตว์กึ่งเทพที่ปรากฏอยู่ในปกรณัมของอินเดีย และวรรณคดีเรื่องมหาภารตะ มีลักษณะครึ่งคนครึ่งอินทรีย์ ทรงอิทธิฤทธิ์มีชีวิตเป็นอมตะ มีพละกำลังมหาศาล แต่ก็ยังเป็นผู้นอบน้อมและมีความกตัญญูทำให้มีผู้นับถือสวดคาถาบูชาครุฑเพื่อเสริมบารมีและความเป็นสิริมงคล ไทยได้รับอิทธิพลและคติความเชื่อมาจากศาสนาพราหมณ์ฮินดูที่เชื่อว่าครุฑเป็นพาหนะของพระนารายณ์ทำให้เรื่องราวของพญาครุฑปรากฏอยู่ในพิธีกรรมสถาปัตยกรรม วรรณคดี คนไทยเรียกครุฑอีกชื่อหนึ่งว่าสุบรรณ 2. เครื่องรางสายเรียกเงินเรียกงาน ครบเครื่องที่สุดต้องยกให้กุมารทอง ใช้เรียกลูกค้าค้าขายการเงินดลใจพรายกระซิบ แก้ผีร้ายผีเกเร กุมารทองปราบหมด จะปกปักรักษาผู้บูชาใครเป็นพ่อเป็นแม่จะป้องกันให้ ซึ่งกุมารทองที่โด่งดังที่สุด คือกุมารทองหลวงพ่อเต๋คงทองของแท้ของเก่าราคาหลักล้าน กุมารทองแบ่งออกเป็น2อย่าง คือกุมารทองที่เอาวิญญาณมาสิงในหุ่น มักนิยมใช้ในหมู่ร่างทรงหมอดูและแบบที่2คือ กุมารทองที่ปลุกเสกด้วยวิชาอาคมให้เป็นตัวเป็นตน ไม่มีวิญญาณเข้าสิงแต่เป็นการปลุกเสกให้เกิดพลัง กุมารทองแบบนี้จะทำยากสุด ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญอาคมทางนี้เท่านั้น วิธีการบูชาคือต้องเรียกพูดคุย เรียกไปไหนมาไหนบ่อยๆ จัดสำรับข้าวอาหารข้าวหวานขนมให้ แล้วแต่เรากำหนด อาทิตย์ละ1ครั้งก็ได้ หรือเฉพาะวันพระเพียงแค่บอกกล่าวจะให้อย่างไร การนำกุมารทองเข้าบ้านให้จุดธูป5ดอก บอกเจ้าที่ว่าเราจะนำกุมารทองนี้ชื่อนี้เข้ามาเพื่ออะไรก็บอกกล่าวไป ส่วนการวางกุมารทองให้หามุมที่เหมาะสม หันไปทางทิศไหนก็ได้ เช่นหลังตู้เย็น หรือจะวางรวมกับหิ้งพระก็ได้ วางรวมกับเทพและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆก็ได้ แต่เวลาถวายของให้แยกถวาย เคล็ดลับในการทำให้กุมารทองเก่งมีฤทธิ์ใช้ได้ผลเร็วที่สุดคือ เอาใจใส่ไปไหนมาไหนพยายามนึกถึงเขา เรียกไปด้วยกินอะไรก็เรียกกินด้วย ทำแบบนี้จะปังสุดๆ 3. เครื่องรางสายโชคลาภเหนือดวง ที่เป็นที่พูดถึงมากที่สุดคือ เบี้ยปี้ เมื่อ 40 ปีที่แล้ว สินแสชาวจีนได้มาควานหาเบี้ยปี้หรือชิปที่ใช้เล่นในบ่อนตั้งแต่สมัยโบราณของเมืองไทย เพื่อนำเบี้ยปี้ไปสร้างคาสิโนในมาเก๊า สินแสจีนสั่งให้เอาเบี้ยปี้ที่มาจากไทย เอาไปทำพิธีฝังในห้องเก็บเงินและชิป เพื่อให้เป็นพลังงานด้านโชคลาภเหนือดวง บ่อนคาสิโนแต่ละที่จะมีการวางเคล็ดลับทำให้ดวงของผู้เล่นตก ดวงดีแค่ไหนก็ไม่สามารถชนะบ่อนได้ในยุคนั้น มีคนจากบ่อนมาเก๊ามาโกยเบี้ยปี้ของเมืองไทยไปมากมาย มีเท่าไหร่เอาหมด อันนี้คือเรื่องจริงที่รู้มาจากเจ้าของคาสิโนหลายๆแห่งในมาเก๊า คนจีนและมาเก๊ามีความเชื่อในเรื่องเครื่องรางของขลังของบ้านเรามาก สำหรับเบี้ยปี้นั้นมีมาตั้งแต่สมัยโบราณตั้งแต่สมัยอู่ทอง สุโขทัย อยุธยา รัตนโกสินทร์ มีบ่อนเบี้ยเยอะมาก คนในยุคนั้นชอบเล่นการพนันติดการพนันถึงขั้น เอาลูกเอาเมียไปขัดดอก เรื่องนี้ลาลูแบร์ได้บันทึกไว้ เบี้ยปี้ส่วนใหญ่จะอยู่บนแพ บนบกก็มี เบี้ยปี้ใช้แทนเงินได้ ซื้อขนมอาหารหน้าบ่อนต่างๆได้ เอามาใช้หนี้ได้ เจ้าของบ่อนจะนำเบี้ยปี้ของบ่อนตัวเองทั้งหมดไปให้ผู้มีวิชาอาคม เกจิอาจารย์ จอมขมังเวทในยุคนั้นๆ ไปทำพิธีเป่าปลุกเสกเพื่อดูดเงิน เรียกเงินเรียกทองกินเรียบกินลูกเดียวไม่มีจ่ายออก ต่อมามีการยกเลิกบ่อน เบี้ยปี้ก็เลยกลายเป็นเครื่องรางของขลังโชคลาภเป็นที่ต้องการของผู้ที่ต้องการมีโชค ควรนำมาใช้เป็นเครื่องรางในการทำมาหากิน จะเพิ่มพูนเงินทองมากมาย 4. เครื่องรางสายป้องภัย เบี้ยแก้นับเป็นเครื่องรางของขลังกลับร้ายให้กลายเป็นดี ป้องกันสิ่งเลวร้ายอัปมงคล ป้องกันภูตผีแคล้วคลาดปลอดภัยอันตราย เป็นเครื่องรางของขลังที่เกิดจากภูมิปัญญา หลายพระเกจิคณาจารย์ของไทยโดยแท้การสร้างสรรค์คัดเลือกหอยเบี้ยจันทร์ที่ต้องมีฟันครบ 32 มาลงคาถาอาคม กรอกประหลอดลงในตัวเบี้ย ปิดปากด้วยชันโรง ห่อด้วยแผ่นตะกั่ว ลงอักขระเลขยันต์ห่อหุ้มด้วยด้ายถัก ปิดท้ายด้วยการลงรัก เพื่อการเก็บรักษา ทุกขั้นตอนดังกล่าวจะต้องมีการบริกรรมคาถาเพื่อสร้างความเข้มขลังตลอดพิธีกรรม โดยแต่ละเกจิอาจารย์ก็จะมีเคล็ดวิชาอาคมที่แตกต่างกันไป ผู้คนส่วนใหญ่นิยมนำเบี้ยแก้มาผูกเอวหรือห้อยคอหรือนำมาแช่น้ำมนต์ดื่ม หรืออาบเพื่อแก้และป้องกันคุณไสยรวมถึงสิ่งเลวร้ายต่างๆ ไม่ให้เข้ามากล้ำกลาย เป็นเครื่องรางที่ไม่มีข้อห้ามอะไรยุ่งยากใช้พกอย่างเดียว จะไปลอดใต้ถุนอะไรได้หมด แต่ห้ามทำหล่นเบี้ยแตกน้ำประหลอดไหลไม่ควรเอามาใช้อีก 5. เครื่องรางสายเสน่ห์เมตตา เครื่องรางสายเสน่ห์เป็นที่นิยมกันมากในปัจจุบัน เพราะต่อให้เก่งแค่ไหนมีบารมีแค่ไหน ก็ย่อมจะอ่อนระทวยให้กับเสน่ห์เมตตา มีนะเมตตา จะทำมาค้าขายอะไรก็ง่าย เป็นที่รักของผู้คน ย่อมนำพามาซึ่งโอกาสดีๆ เครื่องรางสายเสน่ห์เมตตานั้นมีมากมาย ทั้งสีผึ้ง ขี้ผึ้ง แม่เป๋อ อิน ว่าน ผงยาแฝก ม้าเสพนาง แต่ที่เป็นที่สุดคือน้ำมันพราย สุดยอดของแรงเครื่องรางสายเสน่ห์ เป็นที่ต้องการของชายหญิงมากที่สุดตั้งแต่ในอดีต น้ำมันพรายเป็นเครื่องที่ถูกกล่าวขานมาตั้งแต่อดีต แต่น้ำมันพรายที่แรงสุดตามตำราคือ น้ำมันพรายผีตายท้องกลม เป็นสุดยอดเครื่องรางสายเสน่ห์ เพราะการตายทั้งกลมเป็นการตายสองชีวิต ตายอาลัยอาวรณ์ ความเฮี้ยนความแรงอาฆาต กิเลสต่างๆ มีความทวีคูณมากกว่าปกติ ผู้มีวิชาอาคมจะปลุกเสกนำพลังงานนั้นมาใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุด เป็นการนำพลังงานที่มีความแรงมาใช้ในด้านบวก ใช้ในทางเสน่ห์ ไม่ได้ใช้ทำร้ายใคร ไม่ใช่การนำเอาวิญญาณมาใช้ ปัจจุบันเรื่องราวเหล่านี้ได้เสื่อมถอยไปแล้ว หาอาจารย์ที่มีวิชาอาคมแบบนี้ได้น้อยมาก ผู้ที่ใช้เครื่องรางน้ำมันพรายต้องพิจารณาให้ดี เพราะอาจจะเจอของปลอมหรือนำเอาวิญญาณมาพกติดตัว ไม่ใช่การปลุกเสกนำพลังงานมาใช้ดังเช่น ผู้มีวิชาอาคมทำกัน และจะรู้วิธีการนำพลังงานมาใช้ในด้านบวก เครื่องรางต่างๆ ควรนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์และถูกวิธีจะนำมาซึ่งเงินทอง งาน เจ้านายรัก โอกาสที่ดีกว่าคนอื่น เป็นกำลังใจให้ลุยฝ่าฟันให้สำเร็จ ถ้านำไปใช้ในทางที่ผิด ใช้ผิดศีลธรรม ก็จะมีแต่ปัญหา เสียเงินทอง วุ่นวายในชีวิต โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง